ในตอนแรกเราก็ได้พูดถึงประวัติของท่านโดยพอสังเขปไม่ว่าจะเป็นชื่อของท่านตระกูลของท่านหรือตำราของท่านหรือบทบาทของท่านหรือบรรดาคณาจารย์ของท่านตลอดจนลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหนังสือตำราเล่มนี้ก็เป็นหนังสือตำราที่คัดสรรหลักความเชื่อต่างๆของบรรดาอิหม่ามทั้งสี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาอันฟุกอฮะบรรดานักวิชาการที่มีความสันทัดในเรื่องของบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแต่ท่านอบีฮานีฟะห์ท่านอิหม่ามมาลิกและก็ท่านอิหม่ามอัชชาฟีท่านอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลบรรดานักวิชาการเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึงความสัมพันธ์หรือหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกย่องบรรดานักวิชาการที่อยู่ในช่วง300ปีแรกนั่นก็คือชาวซาลัฟนั่นเองโดยหนังสือตำราเล่มนี้เนี่ยผู้ประพันธ์นั่นก็คือดร.ตอริกบินซาอีดบินอับดุลลาห์อัลกอฮตอนีฮะฟิซะฮุลลอฮ์